สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆสวยๆนะครับมาแนะนำครับผม เป็นเหรียญพญาครุฑมหายันต์พันคาถามหาเวทนะครับรุ่นรวยมหาศาลนะครับ ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ จัดพิธีใหญ่นะฮะเสกสองพิธีนะครับผม หลวงปู่อุดมทรัพย์ก็มาเสกด้วยนะครับผมพิธีที่สองหลวงพ่อพัดท่านก็เสก นะครับ ตามในรูปนะฮะเข้มขลัง สวยนะครับเหรียญนี้ นะครับ ยานเยอะจริงๆแล้วก็งานเป็นงานพุทธะ นะครับเทวศิลป์ที่สวยสดงดงามจริงผมยังชอบเลยนะฮะ ว่าเดี๋ยวไปเลี่ยมสักเหรียญห้อยสวยดี นะครับสารพัดยันเลยฮะนี่ยันตะบองของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะก็ที่ผมผมพอทราบนะผมก็ไม่ได้ทราบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะเป็นพยานนกยูง แต่ข้างหลังเห็นมีเรื่องของยันเกาะเพชร และนี่น่าจะเป็นเรื่องของอิติปิโสรัตนมาลานะฮะถ้าผมจำไม่ผิด สารพัดยันเลยนะครับผม สุดๆนะครับข้างหน้าเป็นพญาครุฑ นะครับพญาครุฑท่านก็ ใครที่รับราชการทำงานบริษัท ค้าขายก็ดีนะครับผม นะครับเร่งลาภแล้วก็ กันภัยให้โชคลาภกันคุณไสยนั่นคือเรื่องของ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินนั่นคือพญาครุฑ ส่วนข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับที่มากด้วยทรัพย์สินสินทรัพย์นะครับการพูดผีปีศาจ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาพัฒนาทรัพย์สินเยอะนะฮะคนจีนเรียกชัยชิงเอี้ย นะครับห้อยเหรียญเดียวคุ้มเลยนะครับผม สวย นะครับ รายการนี้ ลูกค้าจองกันเพียบเลยนะครับผม นะครับถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับผม โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องเออลืมบอกไปนิดเหรียญนี้เป็นเหรียญทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ นะครับลม ซาตินนะครับข้างบนนี้จะเป็นหมายเลขแล้วก็มีโค้ดนะโค้ดตัวมินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับแบบนี้นะฮะเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับ ไม่ใช่ทองทิพย์นะครับ แต่จริงก็ทองหมวดเดียวกันนะครับ พวกทองเหลืองทองทิพย์ นะครับนี่เป็นทองเหลืองซาตินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ